สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอานะครับแล้วก็ พี่น้องทางสปป.ลาวครับสบายดีคลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับแต่เหมือนเดิมครับลงก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนาสองรอบที่ผ่านมา เจาะทั้งอ่าเจาะไปนะครับแต่ของลาวพัฒนารอบที่แล้วเจาะลาวพัฒนาสี่ตัวนะครับแต่สี่วิ่งบนรูดล่างมาทั้งลาวพัฒนาหกตัวและสี่ตัวนะครับก็ลุ้นกันต่อแล้วกันครับลุ้นกันต่อแล้วกัน อย่างที่บอกไปครับฟังเสร็จถ้าชอบตามครับถ้าไม่ชอบผ่านครับ ชอบแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามกด subscribe ไว้นะครับผมตอนนี้หวยลาวพัฒนาสองบนไหลมาสี่รอบติดครับศูนย์ สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์นะครับหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์บนศูนย์บนเดินดีมากนะครับ ส่วนตัวผมวันนี้เด่นสุดครับเด่นสุดแป๊บนึงนะครับ ชอบสองแปดแปดสองนะครับสองแปดแปดสองชอบแล้วแป๊บนึงนะครับ หก หก หกแป๊บนึงสักครู่นะครับเอาเลขกลุ่มไว้ก่อนแล้วกันครับแต่ผมขอตัดสินใจนักห้าวินาทีสิบวินาทีครับสี่หก แปดเก้าครับอ่าครับสองสี่หกแปดเก้าครับสองสี่หกแปดเก้า วิ่งบนลูดล่างรอบนี้ สองสวยมากครับสองแปด หนึ่งสองบนนะสวยครับ ขารูด หก นะผมขอรันแป๊บนึงนะครับศูนย์ ศูนย์สี่ศูนย์สี่ สองศูนย์สี่ โอเคครับเด่นสุดวิ่งวิ่งบนรุ่นล่างสองครับ วิ่งบนรุ่นล่างสองนะครับต่อครับ สองหก สองแปด สี่หก แปดหก สี่เก้า แปดเก้าอ่าโอเคครับ ถอยมาสองครับผมว่าสองน่าจะไปบนครับผมว่าสองน่าจะไปบน ชอบมันแค่สองแปดมันชนกันที่สองแปดหกและสองแปดหกมันชนกันที่สองแปดหกเลย ก็เอาเลขที่มักหลายก่อนนะครับ <laughs> มักหลายสองหกสองแปดอ่าครับสองหกสองแปดหกแปด โอเคได้ประมาณนี้ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาครับ สามารถนำไปเล่นทั้งทั้งลาวพัฒนาหกตัวและลาวพัฒนาสี่ตัวนะครับ เนาะก็ ไงก็ฝากไว้ในใจเธอครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับขอให้เจาะต่อไปแล้วกันขอให้เจาะต่อไปนะครับรวยๆครับสวัสดีครับผม